สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ มีโอกาสได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งพอดีมานาสตอรี่ได้มีโอกาสติดตามผมไป ดูกิจกรรมกับพระอริยสงฆ์ หลวงปู่เสาห้านะครับสำนักสงฆ์อุดมศรีสุขอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ท่านมา มีภารกิจที่วัดชุมพลนิกายรามอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งผมก็ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดได้สนทนาธรรมและก็ได้มีโอกาส สนทนาธรรมสอบถามประวัติท่าน เพราะว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์สายวิปัสสนาปัจจุบันท่านก็อายุแปดสิบหกปีแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับท่านพำนักอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ชมสามารถไปกดดูได้หลวงพ่อเสาห้า ทำไมชื่อเสาห้าอย่างไรก็มีคนให้รายละเอียดในเว็บไซต์น้อยมากนะครับเพราะว่า หลวงปู่ท่านเป็นนักปฏิบัติไม่นิยมที่จะให้ ลูกศิษย์ลูกหานำประวัติของท่านไปเผยแพร่นอกจากสนทนาใกล้ชิดแล้วก็ มา บอกเล่านะครับวันนี้ก็ขออนุญาตหลวงปู่เสาห้าเพราะว่าจะในมีโอกาสได้ใกล้ชิดท่านหลายปีแล้วก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนที่สำนักสงฆ์ท่านที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่แหมพอพูดเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มี แมงหวี่มาเข้า นะครับ ก็เรียนอย่างนี้ครับหลวงปู่เสาห้านั้นท่าน กำเนิดเกิดบ้านเดียวกับครูบาศรีวิชัยที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูน สมัยที่ท่านอายุเจ็ดขวบท่านจำความได้ครับท่านได้นั่งตักครูบาศรีวิชัยวิ่งเล่นในกุฏิ ท่านก็เคยพูดบางครั้งแม้กระทั่งได้ขึ้นคอ นะครับวิ่งเล่นในกุฏิซึ่งหลวงปู่ก็บอกสอนแล้วก็คำที่หลวงปู่จำได้ แล้วก็บอกเล่าลูกหลานว่า อนาคต เจ้า จะได้เป็น พระผู้ที่สืบทอดศาสนา ต่อไปเป็นสายบุญเป็นต้นบุญ นะครับแล้วก็ประวัติโดยทั่วไปท่านก็ใช้ชีวิตฆราวาสเรียนทั่วไปแล้วก็มีโอกาส ในช่วงที่ เกณฑ์ทหารในยุคปี สองพันห้าร้อย นั่นนะครับ ที่บ้านเมืองเราเกิดสงคราม คอมมิวนิสต์ท่านได้เป็นทหารรับใช้ชาติแล้วก็ มาใช้ชีวิตราชการทหารที่ เพชรบูรณ์เขาค้อ แล้วก็ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ท่านเป็นนักรบ ท่านได้ใช้ชีวิตในราชการทหาร จนได้ใกล้ชิดจอมพลสฤษดิ์นะครับท่านผู้มีเกียรติครับ จอมพลสฤษดิ์ท่านเป็นผู้นำ แล้วก็ รัก คนเป็นผู้นำประเทศกับทหารอายุยี่สิบนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นท่านก็ได้ หมดจากชีวิตข้าราชการทหารนะครับท่านก็ มาอุปสมบทเพราะ โยมแม่ท่านบอกว่าไปใช้ชีวิตผ่านมรสุมก็บวช นี้พอช่วงท่านบวชท่านก็มีโอกาสได้พบกับ จอมพลสฤษดิ์ธนรักษ์ที่ ลำพูนเชียงใหม่ ก็มีการได้สนทนากัน หลังจากนั้นก็จะ ท่านมีจิตปฏิพัทธ์อยู่หลายเรื่องท่านก็บอกเมื่อบวชแล้วก็ขอออกไป ธุดงค์ วิปัสสนากรรมฐานก็เรียกว่า ได้กรดได้พระไตรตามพระธุดงค์ก็เข้าป่าไปเลยครับ ท่านใช้เวลาอยู่ในป่าเกินสามปีครับท่านบอกไม่รู้วันรู้เดือน ผมเผ้าไม่ได้ตัด เล็บท่านก็บอกหักเอาการใช้ชีวิตของท่านเพลิดเพลินอยู่ในป่า มีเทพเทวามาอำนวยพร อำนวยพรในนี้ก็ไม่เจออุปสรรคปัญหา ก็มีครั้งหนึ่งท่านก็มีครูบาอาจารย์ท่านได้พบกับ หลวงปู่โลกเทพอุดรในนิมิต ได้บอกสอนเรื่องกรรมฐานแล้วก็ใช้ชีวิต อยู่ในเพิงผาถ้ำในป่ารกชัดได้เจอสัตว์ร้ายใน ป่า นั่งใต้ท้องช้างช้างมากันฝนให้ท่าน การกินนองกินน้ำก็จะมีเนี่ยนะครับสายหลวงปู่โลกเทพอุดรมาบอกวิธีการใช้ชีวิต ท่านเดิน ท่านบอกท่านไม่รู้ว่าไปไหนบ้างอยู่ในป่ารกชัดห่างผู้ไกลคนใช้แนวปฏิบัติของครูบาศรีวิชัย ท่านเดินทางไปถึง ภูเขาควายในประเทศ ลาว ท่านเดินข้ามแม่น้ำโขง ท่านว่ามีถ้ำลอดไปได้ไปภูเขาควายเดินเลียบประเทศสาธารณรัฐประชาชนลาวไปประเทศเขมร แล้วก็เดินวกกลับไปทางภาคเหนือเข้าไปในดินแดนของประเทศพม่า ใช้เวลาอยู่ในป่าเกินสามปีนะครับวันเวลาท่านก็ไม่ได้แจ้ง ชัดนะครับท่านก็บอกผมก็ถามหลวงปู่แล้วตัดผมอยู่ยังไงท่านก็บอกว่าผมก็ก้อนไว้ นะครับท่านอยู่ในป่า วิเวกนั้น ท่านได้พบเห็นสัจธรรม และท่านใช้ชีวิตในการเรียนรู้กรรมฐานหลังจากนั้นท่านก็ ธุดงค์มาที่เมืองแกนอำเภอแม่แตงนะครับเป็นเมืองเก่า ที่ท่านได้เป็นสำนักสงฆ์ซึ่งมันเป็น เมืองเก่าของ ล้านนานะครับซึ่งรายละเอียดตรงเนี้ยนะครับท่านสามารถไปดูได้เพราะหลวงปู่บอกว่าตรงนี้เป็นป่าเป็นที่เสียชีวิตของเจ้านายเป็นกู่คือเป็นเจดีย์ธาตุติดกับลำน้ำธรรมชาติ ท่านก็มีนิมิตอะไรมากมายซึ่งท่านก็ไม่ได้อยากจะให้มาเล่า วัตลิวิชาต่างๆ ท่านวิปัสสนากรรมฐานได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านฉันอาหารมื้อเดียวเป็นอาหารมังสวิรัติปัจจุบันท่านอายุแปดสิบหกปี มีครั้งหนึ่งท่านมีโอกาส ถ้าท่านไปกดดูนะครับก็จะมีผู้นำประเทศมี พ่อค้านักธุรกิจไปให้ท่านทำพิธีปัดเป่าปัดรังควานผูกขวัญ สืบชะตาอะไรต่างๆท่านก็สงเคราะห์ญาติโยมมีโอกาสครั้งหนึ่งท่านได้ มา นั่งปรกอธิษฐานจิต ที่กรุงเทพนครปฐมก็ไปพบพระอาจารย์ปุ้มปัจจุบันท่านก็เป็นเจ้าวาดวัดชุมพลนิกายราม ก็ เรียกสายบุญถึงกันซึ่งสายบุญ จังหวัดเชียงใหม่นะครับหลวงปู่ทองแห่งพระธาตุจอมทอง ครูบาอินครูบาดวงดีท่านก็มีวัด อายุไล่เลี่ยกันนะครับท่านถึงกันปัจจุบันครูบาทางภาคเหนือที่อายุมากนั้นนะก็ถึงแก่มรณภาพไปตามลำดับแต่ปัจจุบันหลวงปู่เสาห้าท่าน ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับพระอาจารย์ปุ้มพระเจ้าวาดวัดชุมพลนิกายรามเนี่ยก็นิมนต์ท่านมาจำพรรษามาพักผ่อน หนีโรคร้ายไม่ให้ลูกศิษย์ลูกหาเข้าใกล้เพราะว่าส่วนสถานการณ์โควิดอันตราย อาจารย์ปุ้มก็มาดูแลท่านนะครับท่านก็สุขภาพแข็งแรงปัจจุบันนี้ยังเดินตัวปิวดังที่ภาพที่มานาจะนำเสนอนะครับ พอดีมีโอกาสได้นำรถสำนักงานสภาเกษตรไปให้ท่านเจิมแล้วก็ที่จริงผม ว่างก็จะไปสนทนาธรรมไปขอพรไปตรวจดวงชะตาไปรดน้ำมนต์ ไปให้หลวงปู่เสก ฝ้ายสายสิญจน์นะครับท่านจะทำฝ้ายสีเหลืองเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ของพระล้านนา ก็เรียนว่าพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่ เป็น สายทายาทธรรมของครูบาศรีวิชัยปัจจุบันท่านแข็งแรงครับเมตตาธรรมกับลูกศิษย์ลูกหาก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามท่านแล้วก็รู้ว่าท่านอยู่วัดชุมพลก็จะมาหาช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาพอดีมีกิจนิมนต์นะครับมีผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนิมนต์ท่านมาทำ กิจนะครับในการพุทธาภิเษกในการเจริญพุทธมนต์แล้วก็ สวดถอนหรือทำกิจกรรมทางศาสนาเดี๋ยวก็ท่านก็จะเดินทางกลับไปรับกฐินจังอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เรียกว่าบุญนะครับถ้าไทยอยากจะได้พบหลวงปู่นั้นก็ต้องติดตามหลายๆวิธีเพราะว่าหลวงปู่นั้นท่านจำพรรษาปีนี้อยู่ที่อำเภอแม่แตง แล้วก็มาเที่ยว วัดชุมพลเมื่อวานนี้ได้ไปกราบท่านก็ได้ไปขอบุญบารมีได้ไปรดน้ำมนต์ได้ไปสนทนาธรรมก็เรียนว่าพระอริยสงฆ์ในประเทศไทยนั้นเรียกว่าเหลือน้อยนะครับที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและก็เรียกว่าหลวงปู่ยังทันรับใช้ เติบโตได้เห็นครูบาศรีวิชัยต้นบุญ พระของสายล้านนาที่ บูรณะดอยสุเทพและสร้างศาสนสถานทั้งจังหวัดลำพูนลำปางเชียงใหม่ ก็เรียนว่าครับถ้ามีโอกาสบุญครั้งหนึ่งในชีวิตท่านก็ ท่านสามารถหาข้อมูลพื้นฐานได้จากอินเทอร์เน็ตหลวงปู่เสาห้า แค่นั้นนะครับเป็นพระรูปร่างเล็กๆตามในรูปแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ได้ร่วมบุญท่านก็จะมีจิตสามารถติดตามได้ทางเพจของวัดชุมพลนิกายราม ถ้ามีโอกาสท่านอายุเยอะแล้วครับไม่อยากไปรบกวนอะไรท่านมากถ้าได้เห็นวัดปฏิบัติ ผมชอบมากที่ได้เห็นท่านเดินเรียกเดินตัวปลิว นะครับท่านสมถะฉันน้อยเมตตาธรรมสงเคราะห์ญาติโยมแล้วก็มาเร็วๆนี้นะครับก็บอกบุญต่อเลยวันที่ สิบห้าตุลาคมเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีที่หน้าพระอุโบสถ จะมีผู้ใหญ่ในบ้านเมืองมายกฉัตรถวาย พระประธานซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญมาแต่ครั้งพระเจ้าปราสาททองหลวงปู่เสาห้าก็จะลงมานะครับสิบห้าตุลาคมนี้ที่วัดชุมพลนิกายรามอำเภอบางปะอินหลายท่านจะได้เห็นพระคุณเจ้าได้เห็นวัดปฏิบัติได้เห็นบารมีธรรม ส่วนการสนทนาธรรมอยากรู้อะไรเนี่ยนะครับถามผ่านมานาผมมีโอกาสได้สนทนาธรรมได้พูดคุย ภาษาล้านนาแล้วก็นำมาถ่ายทอด ดังนั้นวันนี้ ใครมีโอกาสดีร่วมบุญครับในงาน ยกฉัตรพระประธานพระอุโบสถวัดชุมพลนิกายรามวันที่ สิบห้าตุลาคมครับส่วนบารมีบุญที่ท่านจะมีโอกาสได้กราบสักการะหลวงปู่เสาห้านั้นก็คงต้อง ดวงใครดวงมันเนาะจังหวะแต่ว่าถ้าผ่านเพจมานาถามติดตามมาได้นะครับผมก็ถือว่า เป็นศิษยานุศิษย์ที่มีโอกาสถ้าท่านมาได้ไปกราบได้ไปสนทนาธรรมไปขอพรตรวจดวงชะตา ท่านก็ได้ทักทายให้พรนะครับนี่ก็เป็นการเบื้องต้นที่แนะนำหลวงปู่เสาห้าส่วนภาพที่ท่านเห็นนั้นก็เป็นภาพกิจกรรมทางโลกให้ท่านได้รดน้ำมนต์เจิมรถให้นะครับผูกข้อมือ อาบน้ำปัดรังควานสะเดาะเคราะห์พอดีพักพวกก็อายุวัยห้าสิบเก้าปีก็ไปขอบารมีท่านก็บอกอาบน้ำจะหมดทุกข์หมดโศกจะได้ผ่อนเบาให้เป็นหนัก ทุกคนมีดวงชะตา ที่แตกต่างกันตามอายุนะครับโรคภัยไข้เจ็บการต้องภัยการมีปัญหาชีวิต พระคุณเจ้าท่านก็เมตตาแนะนำตามพุทธธรรมนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเบื้องต้นในแนะนำประวัติของหลวงปู่เสาห้า ให้ท่านผู้ชมฟังครับมานามีอะไรถามไหมครับ
ผมนะครับ
อ่า ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับฝากไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับก็คือ พระอริยสงฆ์นักบุญล้านนาลูกศิษย์ครูบาศรีวิชัยหลวงปู่เสาห้าครับสวัสดีครับ
อาจารย์มีนิดนึงค่ะเมื่อวานอาจารย์ได้เลขตัวไหน
อ๋อเลขต้องดูที่รูปทะเบียนรถแล้วกันท่านบอกเลขดี เลขนี้ดี
อ๋อนะฮะ
ดูที่ทะเบียนรถป้ายแดงครับ
อ๋อที่เป็นรถที่เป็นรถป้ายแดงนะ
ครับ
โอเค
กรรมนาก็ อันนี้ไม่ได้ตรงนั้นถือว่าเป็นวันมงคลเลขดีผมใช้เลิกบ่าย นะครับทุกอย่างจะได้บ่ายเบี่ยงนะครับพระอาทิตย์ดวงไม่ดีก็จะได้ เขาเรียกว่าพระอาทิตย์ช่วงเที่ยงแล้วก็ กรรมต่างๆจะได้ลดลงตามพระอาทิตย์ หลายท่านบอกเอ๊ะเจิมรถช่วงบ่าย วันศุกร์เป็นวันดีคืออย่างนี้ครับทุกอย่างดีหมดถ้าเรามีครูบาดีเราปฏิบัติดีอยู่ในศีลในธรรมชีวิตเราก็จะดีครับ
ครับผม
ส่วนเลขมงคลนั้นก็ติดตามดูครับ